เป็นหนังที่ถูกใจนักวิจารณ์แต่อาจจะไม่ได้ชนะใจผู้ชมเท่าไหร่นักสิ่งที่ Mank นำเสนอก็คือการตีแผ่ด้านมืดของ Hollywood ในยุคสมัยนั้นหรือกระทั่งการวิพากษ์บทบาทและก็อำนาจของสื่อมวลชนผ่านเรื่องราวของเกมการเมืองภายใน Hollywood ที่เกี่ยวข้องกับผลการเลือกตั้งในปี 1934 ตัวหนังนั้นเดินหน้าด้วยบทสนทนาที่ยาวเหยียดอยู่แทบจะตลอดเวลาในด้านงานสร้างของภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยความละเมียดละไมราวกับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นในปี 1940 จริงๆครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับและภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์สูงสุดถึง 10 สาขาในปีนี้นะครับและผมกำลังพูดถึงภาพยนตร์จาก Netflix เรื่อง Mank เรื่องราวของเฮอร์แมน เจ แมงคิวิชหรือว่า Mank ในช่วงเวลาที่เขาเขียนบทภาพยนตร์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของโลกอย่าง Citizen Kane ภาพยนตร์เรื่อง Mank เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์สูงสุดในปีนี้ครับโดยเข้าชิงมากถึง 10 สาขาและแน่นอนครับว่าตัวหนังก็ไม่พลาดที่จะเข้าชิงรางวัลใหญ่อย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมและก็ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันครับ การเข้าชิงรางวัลออสการ์มากที่สุดในปีนี้นะครับเป็นเครื่องการันตีคุณภาพของภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดีครับแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อครับว่า Mank เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งครับที่ความรู้สึกของผู้ชมทั่วไปกับนักวิจารณ์ภาพยนตร์หลายๆสำนักเนี่ยน่าจะแตกต่างกันเป็นอย่างมากแน่นอนครับหรือจะให้สรุปให้ชัดเจนมากขึ้นก็คือ Mank เป็นหนังที่ถูกใจนักวิจารณ์แต่อาจจะไม่ได้ชนะใจผู้ชมเท่าไหร่นักครับ โดยตัวหนังนั้นพาผู้ชมเดินทางย้อนเวลาไปในช่วงยุค 1930 ถึง 1940 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่สหรัฐกำลังพบเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วงธนาคารหลายแห่งปิดทำการประชาชนตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับและยังเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกับช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกด้วยซึ่งตัวหนังก็เลือกนำเสนอเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาดังกล่าวผ่านมุมมองของอุตสาหกรรมภาพยนตร์นั่นเองครับซึ่ง Hollywood ก็เป็นหนึ่งในวงการที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงจากพิษเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากผู้คนนั้นเดินเข้าโรงภาพยนตร์น้อยลงครับทำให้อัตราการจ้างงานของคนทำงานเบื้องหลังเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงตามไปด้วยและการดิ้นรนของบริษัทยักษ์ใหญ่ใน Hollywood ก็มีวิธีการเอาตัวรอดจากปัญหาที่แตกต่างกันครับบ้างก็ลดเงินเดือนพนักงานนะครับบ้างก็เลือกที่จะผลิตภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เพื่อเรียกให้ผู้ชมกลับมาดูหนังอีกครั้งหนึ่งหรือบ้างก็พ่ายแพ้ให้กับหนี้สินที่มากเกินจะรับไหวครับ นอกจากภาพความฝันอันสวยงามในอดีตของยุค 1930 ถึง 1940 นะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ Mank นำเสนอก็คือ การตีแผ่ด้านมืดของ Hollywood ในยุคสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคมชายเป็นใหญ่นะครับ เรื่องชู้สาวระหว่างนักแสดงหญิง กับผู้มีอิทธิพลในวงการภาพยนตร์ การใช้เส้นสายในการบ่อนทำลายเพื่อนร่วมอาชีพ หรือกระทั่งการวิพากษ์บทบาทและก็อำนาจของสื่อมวลชน ผ่านเรื่องราวของเกมการเมืองภายใน Hollywood ที่เกี่ยวข้องกับผลการเลือกตั้งในปี 1934 อีกด้วยครับ เรื่องราวอันเข้มข้นนั้นถูกถ่ายทอดโดยไม่มีการประนีประนอมกับผู้ชมเลยครับ ตัวหนังนั้นเดินหน้าด้วยบทสนทนาที่ยาวเหยียดอยู่แทบจะตลอดเวลานะครับ และทุกบทสนทนานั้นต้องอาศัยพื้นฐานความรู้ทางประวัติศาสตร์ของ Hollywood และก็การเมืองในยุคสมัยนั้นด้วยครับ เพื่อความเข้าใจในทุกบริบทที่หนังต้องการจะนำเสนอ จึงทำให้บางบทสนทนาที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำครับว่า ตัวละครกำลังพูดถึงใคร และกำลังพูดถึงพวกเขาในบริบทไหนของเรื่องราวครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมมองครับว่าเป็นข้อเสียใหญ่ที่สุดของภาพยนตร์เรื่อง Mank นะครับ เนื่องจากผู้ชมเนี่ยไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ที่ตัวหนังต้องการจะนำเสนอทำให้ผู้ชมขาดอารมณ์ร่วมในการรับชม และก็จับต้นชนปลายได้ยากกว่าที่ควรจะเป็นครับ ทุกอย่างของภาพยนตร์นั้นโคจรอยู่รอบตัวละครหลักอย่างเฮอร์แมน เจ แมงคิวิชหรือว่า Mank นะครับ มือเขียนบทภาพยนตร์มากฝีมือ ที่ได้รับมอบหมายให้เขียนบทหนังเรื่องหนึ่งครับ ให้จบให้ได้ภายใน 60 วัน โดยที่ไม่มีใครรู้เลยครับว่า ภายนอกของ Mank ที่ดูเป็นคนขี้เล่น รักสนุก และเต็มไปด้วยคำพูดที่คมคายอยู่ตลอดเวลานั้น ภายในของเขาเป็นมือเขียนบทภาพยนตร์ที่ไฟกำลังจะมอด ติดสุราเรื้อรัง ติดการพนัน และกำลังมีปัญหาความสัมพันธ์กับภรรยาครับ นอกจากการต่อสู้กับสภาวะจิตใจที่เปราะบางของตัวเองแล้ว Mank ยังต้องต่อสู้กับสภาพสังคมอันโหดร้าย ความเห็นต่างทางการเมือง และการกระทำของเหล่าผู้บริหารที่ขัดกับอุดมการณ์อันแรงกล้าของเขา ทุกอย่างในชีวิตที่ Mank ต้องเผชิญนะครับ ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญในการบ่งบอกตัวตน และก็แสดงจุดยืนของเขา จนเขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการเขียนบทภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกอย่าง Citizen Kane ครับ ในด้านงานสร้างของภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยความละเมียดละไมนะครับ โดยการเนรมิตความย้อนยุคให้กับงานสร้าง ราวกับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นในปี 1940 จริง ๆ ครับ ทั้งงานด้านภาพที่เป็นภาพขาวดำนะครับ พร้อมทั้งการจัดแสงที่สวยงาม วิธีการตัดต่อที่เลือกใช้เทคนิคของภาพยนตร์ย้อนยุค การขึ้นคำบรรยายถึงสถานที่และก็เวลาอย่างละเอียดนะครับ รวมไปถึงการ mix เสียงให้เป็นแบบโมโน และการออกแบบเสียงให้มีความเก่าตามแบบฉบับของเทคโนโลยีในการบันทึกเสียงในยุคสมัยนั้นนะครับ จึงไม่แปลกครับที่ภาพยนตร์เรื่อง Mank ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับงานโปรดักชันถึง 6 สาขาครับ โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่อง Mank เป็นภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่ากับประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ Hollywood ครับ แต่ในขณะเดียวกันตัวหนังกลับขาดการสร้างความเข้าใจและก็การสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้ชม แม้ว่าแก่นสารที่แท้จริงของตัวหนังนั้นจะคมคาย และก็ตีแผ่ด้านมืดของวงการภาพยนตร์ได้ลึกซึ้งขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ความเฉพาะตัวที่มากเกินไปของภาพยนตร์ทำให้ Mank กลายเป็นภาพยนตร์ออสการ์ที่ผู้ชมน่าจะไม่ชอบที่สุดในปีนี้ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Mank ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การใช้พลังอำนาจของสื่อเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง คำกล่าวที่ว่าภาพยนตร์นั้นสามารถโน้มน้าวความคิดของผู้คนได้ หากพูดในปัจจุบันนั้นอาจจะไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แต่หากประโยคเดียวกันนี้ถูกพูดถึงในยุคปี 1940 หรือประมาณ 80 ปีก่อนเนี่ย มันเป็นคำพูดที่ทรงอิทธิพลมากๆนะครับ เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเป็นยุคสมัยที่ข่าวสารและก็องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไม่ได้เข้าถึงผู้คนเป็นจำนวนมากเหมือนในปัจจุบันนะครับ สื่อทุกชนิดรวมถึงภาพยนตร์ด้วยเนี่ยจึงสามารถกำหนดทิศทางของสังคมได้เลยทีเดียวครับ และเนื่องจากเสียงของสื่อมวลชนนั้นดังกว่าเสียงของประชาชนทั่วไป และก็มีอำนาจในการชักจูงผู้คนให้คิดเห็นตามที่พวกเขาต้องการได้เนี่ย พวกเขาจึงกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในสังคมไปโดยปริยายครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพยนตร์ปลุกใจชาวสหรัฐ ด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริง และก็ตัวตนของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ศัตรูโดยตรงของพวกเขาให้ยิ่งดูโหดร้ายและเป็นที่เกลียดชังของชาวสหรัฐมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งการชักจูงแบบนี้นะครับส่งผลโดยตรงกับกองทัพสหรัฐเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากพวกเขาต้องการจะเชิดชูประเทศของตัวเอง และก็ทำลายชื่อเสียงของฝั่งตรงข้ามให้มากที่สุดครับ การสร้างภาพยนตร์ที่ให้ร้ายฝั่งตรงข้ามแบบนี้ จึงเป็นการสร้างค่านิยมให้กับชายอเมริกันชาติทหาร ให้พร้อมจะร่วมรบในสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อ และเชื่อมั่นเป็นอย่างมากครับว่าพวกเขาจะได้กลับบ้านมาหาครอบครัว เหมือนกับพระเอกในหนังสักเรื่องหนึ่งครับ แต่เหล่าทหารกล้าทุกคนนั้นกลับลืมคิดถึงข้อเท็จจริงไปข้อหนึ่งครับว่า ในเวลา2ชั่วโมงของภาพยนตร์สักเรื่องนั้น ไม่สามารถถ่ายทอดสัจธรรมทุกอย่างของชีวิตมนุษย์ได้ครับ เพียงแต่เป็นการหยิบเอาช่วงเวลาที่น่าประทับใจที่สุด มาถ่ายทอดเพื่อสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้ชมเท่านั้น อิทธิพลของสตูดิโอภาพยนตร์และก็สื่อมวลชนนั้นยิ่งแผ่ขยายมากขึ้น เมื่อหนึ่งในบุคลากรของวงการบันเทิง ได้มีโอกาสคัดเลือกคณะรัฐมนตรีของรัฐบาล ที่ทำงานขึ้นตรงกับประธานาธิบดีครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการได้รับผลประโยชน์ร่วมกันแบบนี้ ยิ่งทำให้รัฐบาลและก็สตูดิโอภาพยนตร์นั้น ย่อมต้องพึ่งพาอาศัยกันมากขึ้นครับ เมื่อถึงการเลือกตั้งในปี 1934 นะครับ ทางสตูดิโอจึงตัดสินใจใช้อิทธิพลของตัวเองในทางที่ผิดครับ โดยทางสตูดิโอนั้นได้จัดทำภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อขึ้นมาครับ ซึ่งในโฆษณานั้นก็เป็นการสัมภาษณ์เหล่านักแสดงชื่อดัง เพื่อชี้นำประชาชนครับว่า พวกเขาควรจะลงคะแนนโหวตให้ใครในการเลือกตั้งครั้งนี้ นักแสดงและก็ทีมงานทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะได้รับโอกาสในการทำงานในชิ้นที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งราคาที่พวกเขาต้องจ่ายก็คือ คุณธรรมภายในจิตใจของพวกเขานั่นเองครับ มุมมองจากฝั่งสตูดิโอนั้นไม่ได้มองว่าพวกเขาทำผิดเลยนะครับ ตัวละครอย่างลุยส์บีเมเยอร์หนึ่งในผู้บริหารของค่าย MGM ก็ได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ครับว่า สิ่งที่พวกเขาทำนั้นเป็นเพียงการบอกสิ่งที่ผู้คนจำเป็นต้องรู้ด้วยแนวทางที่จริงใจ แล้วประชาชนก็จะตัดสินใจจากมุมมองของพวกเขาเอง แต่ Mank มองเรื่องนี้ต่างออกไปครับ โดยเขาคิดว่าสิ่งที่สตูดิโอทำนั้น คือการบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่เป็นความจริง บอกมันบ่อยและก็นานมากพอ จนทำให้ประชาชนนั้น เชื่อว่ามันคือเรื่องจริงไปแล้วครับ ความขัดแย้งนี้เองครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ Mank มักจะถูกขัดขาในหน้าที่การงานอยู่เสมอนะครับ เนื่องจากเขามีความเห็นทางการเมืองที่ไม่ตรงกับสตูดิโอครับ แม้ว่า Mank จะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของสตูดิโอนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ในฐานะมือเขียนบทภาพยนตร์เนี่ย ตัวเขาเองก็มีอำนาจของสื่ออยู่ในมือเช่นเดียวกันครับ เมื่อตระหนักได้ดังนั้นนะครับ Mank จึงทำการแก้เผ็ดกับสตูดิโอโดยการหยิบเอาเรื่องราวทั้งหมดที่เขาต้องเผชิญเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการเขียนบทภาพยนตร์เรื่อง Citizen Kane ครับ โดยตัวละครอย่างชาลฟอสเตอร์เคนในภาพยนตร์เรื่อง Citizen Kane นั้น ก็ถูกถอดแบบมาจากวิลเลียม รูดอล์ฟ เฮิร์ตผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิง และเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการกำหนดผลการเลือกตั้งในปี 1934 นั่นเองครับ ผลลัพธ์ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Citizen Kane กลายเป็นภาพยนตร์ที่ตีแผ่ด้านมืดของวงการ Hollywood ได้อย่างหมดเปลือก และถูกขนานนามครับว่าเป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก ภาพยนตร์เรื่อง Mank จึงเป็นข้อพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีครับว่า วงการสื่อนั้นมีความข้องเกี่ยวกับการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เราจึงได้เห็นข่าวจากหลากหลายช่องนะครับที่มีวิธีการนำเสนอที่ต่างกัน และก็มีทัศนคติทางการเมืองที่แตกต่างกันด้วยครับ แต่ความแตกต่างไม่ใช่เรื่องผิดครับ ตราบใดที่ทุกอย่างตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องศีลธรรม และก็จริยธรรมครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้ดู Mank เป็นตัวอย่างครับ กับการเลือกยืนอยู่ข้างความถูกต้อง และใช้ปลายปากกาของเขาถ่ายทอดความจริงออกสู่สังคมครับ แม้ว่าผลลัพธ์ของการพูดความจริงของเรานั้น อาจจะไม่ได้งดงามเหมือนกับผลลัพธ์ของ Citizen Kane ทุกครั้งนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็พูดได้เต็มปากแหละครับว่า เราไม่ได้ยอมแลกคุณธรรมของเราไปกับความไม่ถูกต้อง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับ แม้ว่าตัวหนังจะมีการถ่ายทอดประเด็นที่ดีนะครับ และก็มีการตีแผ่ด้านมืดของประวัติศาสตร์ Hollywood ได้อย่างน่าสนใจนะครับ แต่อย่างที่บอกไปเลยครับว่า ด้วยความไม่ประนีประนอมกับผู้ชมเนี่ยทำให้บางครั้งผู้ชมไม่รู้เลยด้วยซ้ำครับว่าสิ่งที่ตัวละครกำลังคุยกันอยู่เนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรครับ ตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดบอดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Mank ไม่ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาบทภาพยนตร์ด้วยครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับ อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าตัวหนังเนี่ยเนรมิตความย้อนยุคให้กับภาพยนตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งภาพขาวดำทั้งการจัดแสง ทั้งเทคนิคการตัดต่อเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับทำให้ Mank ถูกถ่ายทำในยุคปี 1940 จริงๆครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ 8 คะแนนครับแน่นอนครับว่าการได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ของ 2 นักแสดงอย่าง gary oldman และก็ amanda seyfried เนี่ยน่าจะเป็นการการันตีได้เป็นอย่างดีครับว่านักแสดงทั้งคู่นั้นทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ ในขณะที่เหล่านักแสดงสมทบทุกคนนั้นก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ 7 คะแนนครับประเด็นของหนังนั้นยอดเยี่ยมมากๆนะครับกับการตั้งคำถามถึงบทบาทของสื่อมวลชนที่มีต่อการเมืองครับ นอกจากประเด็นหลักที่แข็งแรงแล้วนะครับตัวหนังยังพาผู้ชมเดินทางย้อนเวลากลับไปในปี 1930 ถึงปี 1940 นะครับด้วยการตีแผ่ด้านมืดของ Hollywood ยุคสมัยนั้นเนี่ยได้อย่างคมคายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวนะครับเรื่องการใช้เส้นสายในการทำลายเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ รวมไปถึงการปล่อยข่าวของสื่อมวลชนเพื่อดิสเครดิตฝั่งตรงข้ามระหว่างที่ทางสตูดิโอกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเจ้าของอีกด้วยครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 5 คะแนนเท่านั้นครับ อย่างที่บอกไปเลยครับว่าตัวหนังเนี่ยน่าจะถูกใจนักวิจารณ์นะครับแต่น่าจะไม่ถูกใจผู้ชมเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยเต็มไปด้วยบทสนทนาที่ยาวเหยียดนะครับซึ่งผมไม่มีปัญหากับบทสนทนาครับแต่ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับผมก็คือบางครั้งผมไม่เข้าใจครับว่าตัวละครกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่ครับทำให้ผมไม่มีอารมณ์ร่วมในการรับชมครับเข้าใจแค่เพียงภาพใหญ่ของภาพยนตร์เท่านั้นครับแต่รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยหลังจากดูจบก็ต้องมา Google เอาเองแหละครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Mank ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7 คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Mank นะครับอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่น่าจะมีบทบาทสำคัญบนเวทีออสการ์ในปีนี้นะครับเนื่องจากตัวหนังเนี่ยเข้าชิงสูงสุดถึง 10 รางวัลออสการ์ครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับเปิด Netflix และก็รับชมได้เลยครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับต้องฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และตอนนี้ Filmment มีกลุ่มแล้วนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับสามารถกดค้นหาในฟังก์ชัน Open Chat และก็พิมพ์คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากใครทำไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.